จ๊ะเอ๋ โว้ย รอบแรกผ่านไปครับ นี่เขาเรียกว่ารอบสองครับ โอ้ย นี่ละ รอบสองจะประมาณนี้ครับ โอ้ย นี่ละ แล้วบักมี่ บักเขือคืน บักต้น บักพร้าวหลอดนี่แล้ว อ๋อ พูดแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นลูกละ 10 บาทครับ 10 บาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับ หอมห่วยๆ หนึ่งถุง แวบ โอ้ ได้อยู่ กำลังกินเลยครับเนาะ สองถุง แวบ 20 บาท 10 บาทที่ครับ ลูกละ 10 บาท แวบ ต่อไปก็จะประมาณนี้ครับ นี่ โอ้ ถุงคือตียากท่าน อ๋อ นี่ครับ มันใหม่อยู่นะ มันเป็นสิ่ง มันจะเป็นประมาณนี้ นี่ละ อันนี้จะ 20 บาทนะครับเนี่ย 20 บาท โอ้ย ขาดเหรอ 20 บาท ใส่อีกลูกนึงครับ นี่แหละ 20 บาท 20 บาท 10 บาท 10 บาท แวบ อ๋อ อันนี้ก็จะ 20 บาทนะครับ ซาวหน้า ซาวหลัง ไม่รวมซาวดากครับ นี่แหละ 20 บาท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  10 บาท 10 บาท นี่ครับ ใส่ไปเรื่อยๆ นี่ นี่แหละครับเนาะ ถ้าใครต่อผมลดครับ ถ้าไม่ต่อผมไม่ลดนะครับ รู้เรื่อง บอกแล้วนะ บอกแล้วนะ <laughs> ถ้าคุณไม่ต่อคุณเอาเลย คุณไม่ได้ลดนะ ถ้าคุณต่อผมลดทันทีนะครับ 20 แคปจังหน่อยนะ อ่ะ นี่ก็ 20 บาทครับ 20 บาทนะ 20 บาท โอเคครับ แล้วนี่จะไปแล้วครับนะ โอเคนะครับนะ ถ้ามาฝากพี่ฝากน้องการขายบริการทางเพจ โอ้ มันขายของของผมครับ นี่ละ สวัสดีพวกหมาแก่